มหัศจรรย์สารสกัดจากชาเขียว รู้หรือไม่ว่าในชาเขียวมีสารสกัดที่มีประโยชน์กับการดูแลสุขภาพ ความลับของชาวญี่ปุ่นที่ทำให้มีสุขภาพดี
และมีอายุยืนชนชาติอันดับต้นของโลก
ไขความลับในใบชา พบว่ามีสารสกัดที่มีชื่อว่า อี จี ซี จี หรือ
อีพิคาโลแคทิซินกาเลต
มีงานวิจัยมากมายที่บอกถึงคุณประโยชน์ของสารสกัด อี จี ซี จี ต่อการดูแลสุขภาพ ต้านอนุมูลอิสระ ชะลอความชรา ยืดอายุยืนยาว ฟื้นฟูสมอง ยับยั้งเบต้าอะไมลอยด์ ลดความเสี่ยงเกิดอัลไซเมอร์
Anti-inflammation
ต้านการอักเสบ Anti-cancer ควบคุมการทำงานของเซลล์มะเร็ง
Anti-cytokine storm
ต่อต้านการอักเสบพายุไซโตไคน์ ส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกัน ยับยั้งกระบวนการทำงานของเชื้อโรคอุบัติใหม่ ขัดขวางกระบวนการวงจรชีวิตเชื้อโรคอุบัติใหม่ ผสมผสานกับงานวิจัยต้นตำรับ สารสกัดเซซามีนจากงาดำ ที่ไม่ใช่น้ำมันงา เจ้าแรกในประเทศไทย ด้วยสารสกัดเซซามีนเข้มข้น สิบ เท่าของสูตรพื้นฐาน ผสานสารสกัด อี จี ซี จี ในชาเขียว สารสกัดรำข้าวสีนิล และแป้งข้าวหอมมะลิปรุงพิเศษ ผสานเป็นนวัตกรรมการดูแลสุขภาพในวิถีใหม่ Double Lock and High Protection เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
AIMMURA ไนน์ทีน
ผลงานวิจัยล่าสุดจากศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปรัชญา คงทวีเลิศ ตัวจริงเสียงจริง งานวิจัยเซซามีนต้นตำรับ ลิขสิทธิ์เฉพาะ บริษัทไอยราแพลเน็ตจำกัด